สวัสดีครับผม Yoshi Hikaru คริสนะครับคุณกำลังชม Yoshi Tv ปุ๊บปูนะครับ เย่เย่พี่เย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 ่เอาละ มาเล่นเกมกับ Penumbra Black Plague นะครับปุ๊บปูนะครับ New Game Normal ปุ๊ บป
Without this knowledge,
ู
without this foundation.
ฉันจะเดินเดินไปทางสว่างปุ๊บปู
<laughs> พอพอหยุดเล่นหยุดเล่น โอเคครับ <gasps>
ปุ๊บปู
ก็สวัสดีครับ นี่คือรายการ Yoshi Tv นะฮะ ก็พบกับเกม Penumbra Black Plague นะฮะ ซึ่งเขาบอกเป็นเกมที่ อยากจะเลยครับเมื่อกี้กินมาม่าอยู่ อ๋อมีกระดาษไม่มีอะไรเก็บไป อยากจะบอกว่าเกมนี้ก็สยองฮะ สยองแล้วก็ลุ้นนะฮะ ตกใจก็คงเห็นเขาบอกอาจจะมีอยู่บางฉากนะฮะเกมนี้นะฮะ เขาบอกว่าผีนี่มันจะสามารถไล่ฆ่าเราได้ด้วยฮะ ก็ อ่านจากประวัติโดยรวม เอ้ย อะไรวะ ผมก็โหลดเสร็จก็เปิดเล่นเลยนะฮะ เย่บิช อะไรอ่านได้ปะ อ่านได้ด้วย เฮ้ย อะไร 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 คืออะไร อะไรอะ ฮัลโหล ไออุปกรณ์ว่าไง Yoshi แกสบายดีไหม หุบปากไปสัก เดี๋ยว it's lock What the ไอเบะล็อกข้าใช่ไหม ไอเบะม่วง ไอหอยม่วงจากซีพี นี่อะไร เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอะไร ไอสนุกดี แต่มันบังคับยากชิบหาย ใช่ เอ้า ไอเหี้ย เสือกใช่อีก เออได้แล้ว เย่ มันคืออะไรเนี่ย ฟอสโค ไอ ฮัลโหล เบลส์ ฮัลโหล Yoshi แกทำอะไรข้า แกจำข้าได้เปล่า แกต้องตาย ไอ้กล่องงี่เง่า กูยังไม่ตาย เอาอีกที กูยังไม่ตาย กูยังยินได้ กูตายแล้ว มีแค่นี้นะ แล้วไปไหนต่อ ใส่ อะไรจะ อะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ เอ้ยว่าไงตู้ เอ้ยลากได้ด้วยเหรอ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันเจออะไรบางอย่าง ฮัลโหล ไปไม่ได้อ่ะ เอานี่ใส่ใช่ปะ เดี๋ยวหม่ำมาม่าก่อน
เอาอี
แซ่บบ่แซ่บ ฮัลโหล เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย ชื่นใจกินชาลิปตัน ขี้มูกไหลด้วย <laughs> ฮัลโหล อ๋อเราไม่มีดิวโด อ้าวเมื่อกี้เอาดิวโดออกกด G ผมเล่นในเอ้ยอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะเมื่อกี้อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเฮ้ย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 บั๊กบั๊กมีบั๊ก เฮ้ยเกมนี้มีบั๊ก บั๊กฮัลโหล ฮัลโหล อะไร Shining Changing Texture อ่านไม่ออก ไอ้ เอ้ยฉันเจอเดธโน้ตมันอ่านว่าอย่างนี้ อ๋อเข้าใจแล้วมันอ่านอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วยังไม่ได้อ่านเลยกู เอ้ยฉันเก็บก่อนมันคืออะไรเนี่ยเอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ย แฟลชอ๋อ นี่นะ เอ้ยมีตู้น้ำด้วย Don't free drink today ติดด้วย อย่าเพิ่งคุย กำลัง Review เกมอยู่ โอเค ผม อะจิบจิบเด้ออะสักกะละอะจะ เกะกะไอ้คิดบ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงนะฮะ5 โมงเป๊ะนะฮะเดี๋ยวขึ้นก่อน What the fucking bitch bells เสียโว้ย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  ฮัลโหล เกมบางเกมผมก็ไฟล์อาจจะเสียก็ได้นะฮะ เฮ้ยอะไร เอ้ยปล่อยฉันออกไปไอ้ผีงี่เง่า ใช่ผีเปล่ายังไม่รู้เลยนะฮะ เดี๋ยว ฮะ เฮ้ย Mr. Chair ฮัลโหล Yoshi นี่เนี่ย โอเค มาม่ายังอืดอยู่ เอ้ย ฉันเจอคนนอนตาย เอ้ย นายตื่นขึ้นมาสินาย นี่ไม่ใช่เวลามานอนนะ นี่ตอนเช้าแล้วนะนาย
Chef Carlito is waiting for you in the mess hall with insert today's specials here.
โอ้โห
A happy worker is an efficient worker, and only efficient workers will be fed.
อะไรคือเบอร์เกอร์ โอ้ ล้มได้ใจอ่ะนั่นล้มอีกนะเธออ่ะนั่นนะ อ่ะได้แล้ว เอ้ย นายตื่นขึ้นมาสินาย นี่ไม่ใช่มานอนนะ ตอนแล้วเอ้ยเหี้ย จงออกมาไออาเบะงี่เง่า What the Mr. Chair Hello Yoshi นี่ <coughs> อะไร เฮ้ย เจอประตู Hello are you one here? What the Okay. Mr. Chair อ๋อ โอ้ย ติด แม่ง เออตะชะ เอื้อ อืม มันคืออะไรวะ มาแป๊บ อร่อยอ่ะ แค่นี้นะ เดี๋ยว เมื่อกี้ได้อะไรมา ได้เทปใช่ปะ เทป ก็ต้องเอาไปเล่น แล้วเล่นที่ไหนอะ เอ้ย เดี๋ยว ห้องที่เราอยู่ตอนแรกใช่ปะเนี่ย คุ้นๆ ฮัลโหล แม่งล็อก เฮ้ย นี่ไงเทปอยู่นี่โอ้ให้หาตั้งนาน เด่น
My name, Elaf
ขอบคุณ อันนี้ไอ้เจ้าประตูไอ้เจ้าเก้าอี้งี่เง่ามิสเตอร์แชร์ Bears ไม่ได้ผล Bears Yeah bitch <gasps> Uh oh uh oh ดิโด ใช่ปะ เอ้า Bruce เฮ้ย เราต้องแอบตรงนี้ใช่ปะเนี่ย ฉันจะปิดประตูก่อน เราเป็นผู้ดี กลัวจริงๆบอกตามจริงว่ากลัวนะกลัว กลัวมากกลัวจริงโอเค ใครมาเฮ้ย ไอ้เชี่ยมันมาแล้ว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  อย่าเห็นกูด้วยนะอย่าเห็นนะ ไม่เห็นเราด้วยไม่เห็นเราด้วยไม่เห็นด้วยไอ้ตัวอะไร มันมาแล้วมันมาแล้ว มันเดินเข้ามาแล้ว เฮ้ยไฟฉายมันด้วย อย่าเห็นกูนะอุ้ยน่ากลัว กลัวเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย อุ้ยกูไม่กล้าเดินออก เฮ้ยอ่ะ มิสเตอร์แชร์ช่วยข้าด้วย เฮ้ยสุดตาย เลย มา ตัวอะไรวะเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย ตัวอะไรวะ เอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ย ไม่ เฮ้ย Blouse ไม่ได้วะ เปิดสิ เอ้ย แย่ เกมนี้ทำให้ฉันเงียบได้ด้วย ให้ตายสิโตบิทโอเค
Nice.
Hello.
All as it should. What? Who are you?
เฮ้ย สวย จังเฮ้ย